สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนแตกไฟล์กับสอนโหลดเฟอร์นิเจอร์นะครับ V สาม ที่ผมแจกไปคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้เลยครับคลิปแรกเลยครับ คลิปบนสุดนะครับ นี่ครับ ให้เราไปดาวน์โหลดลิงก์ที่ผมทิ้งก่อนนะครับ นี่ครับลิงก์อันดับบนสุดเลยครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ พอขนาดนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดลิงก์นี้ครับ ก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จนะครับรอให้ดาวน์โหลดเสร็จโอเคครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็ออกเลยครับ แล้วก็เข้าแอปนี้เลยครับ นี่ครับ มีใน Play Store นะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดเอานะครับ เข้าไปเลยครับ ตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาหาคำว่าดาวน์โหลดครับ กดไปเลยครับ ต่อไปก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับคันนี้เลยครับ เรากดครั้งครับ แล้วกดแตกไฟล์ครั้งที่สองครับ แตกครับ เลื่อนด้านบนครับ นี่ครับ มันจะมีสองไฟล์นี้ครับ แล้วก็อันนั้นนะครับ เอาด้านบนก่อนนะครับ เนี่ยนี้ครับ กดค้างเลยครับ กดคัด หรือคัดลอกก็ได้ครับไปนะครับ ต่อไปก็หาคำว่าเกมครับ นี่ครับเกม ก็โมแจนก็อันแรกเลยครับ ก็วางครับ พอกดวางเสร็จเราไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ อันที่สองเลยครับ กดเหมือนเดิม คัด แล้วก็ไปที่เกมโมแจน รีสอร์ทแพ็คครับ วางครับ โอเคครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ง่ายเองครับ ไปก็กดสร้างแมปเลยครับ
Everything's inflated, mainly everyone's invaded.
Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just
ก็ให้เราเลื่อนลงด้านล่างนะครับ เลื่อนเลื่อน นี่ครับ เจอสามอันให้เปิดเลยครับ นี่ครับ เปิดสามอันนี้ครับ งั้นมันจะไม่มีของนะครับ นี่มันจะจะมีแล้วนะครับ ง่ายๆครับ นี่ นี่ครับ นี่ง่ายมาก ของมันจะมีแล้วนะครับ มันก็จะมีนะครับ สามารถสร้างแมปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ถ้าอยากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ